กองบัญชาการกองทัพไทยร่วมกับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน หรือ GISTDA ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการใช้เทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเพื่อความมั่นคงสนับสนุนภารกิจของกองทัพไทย โดยมีพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานและดอกเตอร์ปกรณ์อาภาพันธ์ผู้อำนวยการ GISTDA พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีลงนาม ดอกเตอร์สยามละวะวิโรจน์วงศ์โฆษก GISTDA และผู้อำนวยการสำนักประยุกต์และบริหารภูมิสารสนเทศได้กล่าวว่า GISTDA พร้อมที่จะบูรณาการความร่วมมือและเปลี่ยนองค์ความรู้และส่งเสริมการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรร่วมกับทางกองทัพบกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขยายความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเพื่อสนับสนุนให้เกิดการประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับภารกิจด้านความมั่นคงเพื่อการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามและรักษาผลประโยชน์ของชาติทุกมิติทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศและทางอวกาศ รวมถึงการเชื่อมโยงฐานข้อมูลสำคัญด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศสู่การทำงานร่วมกันในเชิงข่าวสารการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติการช่วยเหลือและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตลอดจนเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆในอนาคตทั้งนี้กองทัพไทยถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทและภารกิจที่สำคัญในการปฏิบัติงานร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามทุกรูปแบบรวมถึงการสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติเพื่อการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนต่างๆซึ่งเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนภารกิจให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างเป็นรูปธรรม การบูรณาการความร่วมมือกับ GISTDA ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยทางด้านของเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศให้สามารถรองรับกับภัยคุกคามในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป